ใช้สายที่แถมมาแบบนี้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนครับ ที่ช่องชาร์จไฟนะครับ พอชาร์จเต็มแล้วหรือชาร์จไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอามาลองใช้ครับ เอาสายหูฟังนะครับ ต่อเข้าที่ช่อง หูฟังลำโพง ลองกดเสียง Sound Effect 1 เสียงนะครับ ให้เรามาปรับ 2 จุดนะครับ ระดับเสียง Sound Effect ปรับมาไว้สัก 70% นะครับ แล้วก็กดใหม่ แล้วก็ปรับระดับเสียงหูฟังมอนิเตอร์ที่ฝั่งนี้นะครับ ปรับให้พอดีอย่าให้ดังเกินหรือเบาเกินครับ ไมโครโฟน ZX320 ต่อที่ช่องนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟน ZX320 แล้วนะครับ อย่าลืมกดจ่ายไฟ 48V ให้กับไมโครโฟนด้วยนะครับ ปรับระดับเสียงไมโครโฟนที่ปุ่มนี้นะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 1 2 3 4 5 ผมปรับไว้ที่ 90% ถึง 100% นะครับ ตรงนี้เป็นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสของไมโครโฟนครับ ตรงนี้เป็นการปรับระดับเสียง Echo ของไมโครโฟนนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 เชื่อมต่อบลูทูธกับ sound card นะครับ ชื่อว่า kf03 ครับ เปิดเพลงเข้ามาผ่านบลูทูธนะครับ ปรับระดับเสียงเพลงที่ปุ่มนี้ครับ
And prepare the fight. We talk about what's tough, not afraid. We both like to walk.
ปุ่มนี้เป็นการลดเสียงเพลงเวลาพูดนะครับ เสียงเพลงก็จะลดลงเวลาเราพูดครับ ทดสอบลดเสียงเพลงเวลาพูด
We work right, you and I.
ปุ่มตัดเสียงร้องออกจากเพลงครับ กด 3 ครั้ง 1 2 3 กดยกเลิก ได้เสียง Sound Effect เสียงไมโครโฟน เสียงเพลง ต่อไปเป็นเสียงขาออกที่ออกไปในการถ่ายทอดสดนะครับ โทรศัพท์ที่มีรูหูฟังให้ต่อด้านหลัง sound card ที่ช่องนี้นะครับ Live 1 Live 2 โดยใช้สายที่เขาแถมมาให้นะ ข้างหนึ่งต่อเข้าที่ sound card แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งต่อเข้าที่โทรศัพท์ที่มีรูหูฟังได้เลยครับ โทรศัพท์ที่ไม่มีรูหูฟังให้ใช้ช่อง OTG นะครับ หรืออาจจะต้องซื้อสายแปลงเพิ่มครับ แต่ว่าเขาแถมสายมาให้แล้วนะครับ ทั้ง Type C แล้วก็สาย Lightning ครับ ปุ่มเสียงบันทึกนะครับ เป็นการส่งเสียงออกจาก sound card ไปในการถ่ายทอดสดนะครับ ให้เพิ่มไว้ที่สูงสุดเลยครับ 3 จุดนี้เป็นการควบคุมการเล่นเพลงทางบลูทูธนะครับ ตรงนี้ควบคุมระดับเสียง volume ของเครื่องดนตรีนะครับ ใครเล่นดนตรีต่อกีตาร์เข้ามาควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ระดับความดังของเสียง Sound Effect ครับเอาไว้กลางๆก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเสียงต้นฉบับนะครับ ถ้าเรากดปุ่มไหน ปุ่มนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับ ถ้าเราเลือกตัวเครื่องเป็นสีดำปุ่มจะกระพริบนะครับ โหมด MC เสียงเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับทดสอบ โหมดคาราโอเกะนะครับ จะมีเสียง Echo ติดมานิดนึงนะครับ แล้วเรามาเพิ่มเสียง Reverb ที่ตรงนี้ได้ฮะ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 โหมดไมโครโฟนแบบมืออาชีพนะครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มนี้เป็น Auto-Tune นะครับ สามารถกดได้หลายคีย์ กดลงไปเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เป็นการดัดเสียงเปลี่ยนเสียง
เสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆ
เสียงเด็กนะครับ
เสียงมอนสเตอร์เสียงใหญ่ๆ
บันทึกในตัวไม่ต้องเปิดไว้นะครับ ปุ่มตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟน เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานดูนะครับ 1 2 ตอนนี้เราอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ 4 ปุ่มที่อัดเสียงได้เองตรงนี้นะครับ วิธีการอัดเสียงลงไปก็คือกดค้างลงไปจนสิ้นสุดกระบวนการนะครับ หลังจากกดผ่านไป 2 วินาทีเขาจะเริ่มกระพริบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นสีขาว จังหวะนี้ให้เราเปิดเสียงที่ชอบเข้ามาผ่านทางบลูทูธหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เปิดผ่านเข้ามาใน sound card นะครับ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นนะ แล้วก็ลองเปิดฟัง เราจะเริ่มกระพริบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นสีขาว จังหวะนี้ให้เราเปิดเสียงที่ชอบเข้ามาผ่านทางบลูทูธหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เปิดผ่านเข้ามาใน sound card นะครับ